กรณีทางด้านของเอ็มฆ่าโบกปูนลูกก็คือน้องโมเดล
ค่ะ
และปฏิบัติการการตามหาศพของเด็กทั้งหมดอีก5ศพจริงๆต้องรวมเป็นแค่4 เพราะตัดน้องโมเดลซึ่งเจอศพโบกปูนแล้วเนี่ยนะฮะปฏิบัติการทั้งหมดคุณผู้ชมฮะภาพจอล่างที่กำลังขึ้นให้คุณผู้ชมดูย้ำนะครับว่า
สี่ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ถูกกล่าวหาว่าฆ่าลูกมาแล้ว5คนโมเดลเนี่ยถูกฆ่าฝังปูน
ค่ะ
อีก4คนเนี่ยคุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะรายที่3กับรายที่4ถูกระบุว่ายังหาร่างไม่เจอโดยแม่เด็กอ้างว่าเอาลูกมาฝังใต้ศาลพระภูมิที่พหลโยธิน50 จอล่างที่คุณผู้ชมเห็นคือเขากำลังค้นหาชิ้นส่วนของเด็กนะครับรายที่3กับรายที่4 ซึ่งเมื่อสักครู่น้องมนของเรารายงานว่าเจอกระดูกแล้วเพียงแต่ต้องพิสูจน์ว่าเป็นกระดูกคนหรือกระดูกอะไรล่าสุดคุณผู้ชมครับผมจะเริ่มต้นตรงนี้เพราะ5ศพเด็กเนี่ยที่กำลังสงสัยว่าเอ็มเป็นคนลงมือฆ่าลองเปิดให้ดูหน่อยนะฮะมันจะมีนัยยะสำคัญก็คืออย่างทางด้านของรายที่3รายที่4 ที่เรากำลังค้นกันอยู่ณตอนนี้คือน้องธนาทรัพย์กับน้องณัฐพงศ์ปฏิบัติการการค้นเนี่ยลูกปัดเริ่มต้นกันมาเนี่ยตั้งแต่ตอน4
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
โมงเย็น
ใช่ค่ะ
หลังจากที่แม่เด็กเนี่ยนะครับยอมรับว่าเอาศพเด็กไปฝังไว้จริงๆพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและวันนี้กันจอมพลัง นำกำลังครับผู้ชมฮะไปค้นกันเลยตั้งแต่ช่วงเย็น
ค่ะ
ภาพที่ขุดดินครับ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ
ช่วง
ตอนช่วงเย็นครับ
4 โมงเย็นนะคะ
โดยเบื้องต้นเนี่ย ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทันทีที่ลงไปถึงเนี่ย เขาพบว่าสภาพเนี่ย
มันเปลี่ยนแปลง
มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะเดิมทีบอกว่าอยู่ศาลพระภูมิตอนไปถึงคุณผู้ชมเห็นไหมฮะตรงนี้คือก่อนขุดนะฮะ
ค่ะ
จอล่างนี่คือขุดแล้ว เขาพบว่ามันไม่มีศาลพระภูมิอยู่แล้วโดยพลตำรวจตรีนพสินเองเนี่ยบอกเลยว่าเบื้องต้นเนี่ยเอาพอถอลงด้วยเพื่อเก็บรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้ววันนี้ตอนที่เขาลงไปตอนบ่าย3 โมง 4 โมงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่คิดนะว่าจะเจอกระดูกหรือเปล่าแต่ในที่สุดก็เจอกระดูกจริงๆครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยมีเสียงของพลตำรวจตรีนพสินบอกเลยว่าผมยังตกใจเลยนะนี่ไม่คิดนะว่าเฮ้ยมันจะมีคดีใหญ่กลางกรุงขนาดนี้
ค่ะ
ว่าพ่อไปโยงกับการฆ่าลูกถึง5ศพลองฟังเสียงพลตำรวจตรีนพสินหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะ
นั้นแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่เกิดเหตุนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้ก็จะใช้ให้เวลากับทางกองพิสูจน์หลักฐานนะครับกับทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับจะทำการตรวจสอบข้อมูลจากพยานบุคคลพยานแวดล้อมทั้งหมดนี้นะครับรวมถึงนะครับการที่มีการปรับเปลี่ยนสภาพการถมดินนะครับจะตรวจสอบ ผู้รับเหมาก่อสร้างที่มาถมตรงจุดนี้ว่ามีเหตุพบอะไรหรือไม่รวมทั้งเพลิงนะครับที่อยู่ใกล้เคียงกับศาลพระภูมินะครับว่าณตอนนั้นใครคือผู้เช่าอาศัยอยู่ในการขายสินค้าอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็ขอเวลาในทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนในการติดตามจุดนี้ก่อนนะครับสภาพของน้องที่เจอศพ2ศพที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็ต้องตรวจสอบเรื่องพลเมืองดีที่ไปแจ้งกับการที่ว่าการนำส่งในเขตพื้นที่สายไหมนะครับผมบอกแล้วมี2ที่ก็คือโรงพยาบาลภูมิพลกับที่นิติเวชหรืออาจจะมีการยักย้ายถ่ายเทหมายความว่ามีอาจจะมีคนพบศพถุงดำนะครับและมีการมีกลิ่นเหม็นหรืออะไรก็แต่และใส่ถังขยะนี่คือสมมติฐานนะครับและลดขยะเอาไป นะครับกำลังตรวจสอบในส่วนนี้ด้วยนะครับว่ามีการพบเห็นแล้วก็เอาไปทิ้งที่อื่นนะครับและจะตรวจสอบข้อมูลนี้ต่อไปรวมทั้งนะครับในการเก็บฐานข้อมูล DNA นะครับที่ทางนิติเวชเก็บไว้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เก็บไว้โรงพยาบาลต่างๆเก็บไว้ก็ทำการตรวจสอบทั้งหมดโดยใช้ฐานข้อมูลของพ่อแม่คู่นี้เป็นตัวตั้งนะครับนำเรียนในการตรวจสอบข้อมูลนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ครับในส่วนนี้
ปฏิบัติการในการค้นหาร่างของสองเด็กเนี่ยนะฮะธนาทรัพย์กับณัฐพงศ์อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับมีการระดมทั้งรถแบ็คโฮแต่เป็นรถขนาดเล็กเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะมาเปิดหน้าดินเดี๋ยวลองให้ดูเพจข้อมูลสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยเขาค้นกันจริงๆเนี่ยเขามาถึงที่ตั้งแต่ตอนประมาณสักบ่ายสามเริ่มขุดหน้าดินกันจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมครับตอน
อืม ใช่ค่ะ
18:15 น.จนถึงขณะนี้เจอกระดูกแล้วที่น่าสนใจก็คือคุณผู้ชมครับว่าการไปล็อกตัวเนี่ยในเอ็มเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นพ่อของเด็ก ผมอยากให้คุณผู้ชมดูข้อมูลถัดมาต่อจากนี้ฮะเพราะมันจะมีมุมที่น่าสนใจคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ เมียเนี่ยของในเอ็มเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เมียของเอ็มเนี่ยคุณผู้ชมครับเขามีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ
4
4 คนด้วยกัน
ค่ะ
คุณผู้ชมดูข่าวไปพร้อมกันตรงนี้เลยในจำนวน4คนนี้มีลูก10ชีวิต
ใช่ค่ะ
และตายแล้ว5ชีวิตกำลังหากระดูกอีก 2 ชีวิต
2 คนค่ะ
คุณผู้ชมเห็นผังตรงนี้ใช่ไหมเมียคนที่1เนี่ยชื่อว่าสิรินันท์ เนี่ยมีลูกเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคนอายุ20 ชื่อพลากรคนนี้ยังไงโตแล้วก็รอด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนที่2คนนี้แหละฮะที่กำลังเป็นปฐมบทของคดีใหญ่สะเทือนขวัญคือเจษดา คุณผู้ชมครับ เจษดามีลูก12และจำเมื่อวานนี้ได้ใช่ไหมที่เด็ก12เองเนี่ยเคยโดนทางด้านของเจ้าเอ็มเนี่ยทารุณ
อืม ทำร้ายหนัก
โดยการเอาไฟแช็กเผา
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปร้องเรียนจนกระทั่งกันจอมพลังเข้ามาช่วย
ค่ะ
เจษดาเมียคนที่2มีลูก1 2 3 4 5ในจำนวน5คนนี้คุณผู้ชมฮะ ตายทั้งหมดก็คือ4คน
ใช่ค่ะ
ก็คือเด็กผู้ชายและใน4คนนี้เดี๋ยวจะดูนะฮะเขาเอาศพลูก2คนเนี่ยทิ้งส่วนอีก2คนเอาฝังศาลพระภูมิตามที่เรากำลังหาร่างกันอยู่คนที่3ครับเมียชื่อว่าสริญญาสริญญาก็มีลูกอายุ10ขวบและคนที่4ซึ่งชื่อว่าสุนันท์
ค่ะ ค่ะ
สุนันท์เนี่ยเป็นเมียคนที่4และคดีนี่แหละฮะสุนันท์เนี่ยคลอดลูกก็คือน้องโมเดลเห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เมียคนที่4นะฮะแล้วโมเดลถูกฆ่าฝังดิน
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งนำไปสู่การเจอศพโมเดลเมื่อวานนี้แล้วไปล็อกตัวไอ้เจ้าเอ็มและเอ็มบอกลูก4คนผมก็ตายแล้ว คุณผู้ชมครับที่มันน่าตกใจก็คือวันนี้ ชุดสืบสวนสน.บางเขนเขาไปรับตัวเอ็มมาเนี่ยนะฮะหลังจากที่มันโดนจับตรงบริเวณลานจอดรถอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังตอนที่เขาไปจับกลุ่มตัวเอ็มเนี่ยเขาไปยึดพวกของ
ค่ะ อืม
ที่ใช้ในการฝังร่างลูก
ค่ะ
เข้าใจว่าก็คือเด็กคนล่าสุดคือโมเดล
โมเดลใช่ค่ะ
ที่เอาปูนโบกเนี่ยนะฮะทิ้งศพเอาไว้ที่กำแพงเพชรปรากฏว่าสิ่งของที่ตำรวจเขายึดมาได้ เดี๋ยวลองดูภาพสักนิดนึงเนี่ยนะฮะ
มันจะเป็นพวกจอบอะค่ะจอบขุดดินอะไรต่างๆเพราะว่ามันมีลักษณะการโบกปูอะไรด้วยนะคะก็เลยมีอุปกรณ์เยอะหลายอย่างหลายชิ้นนะคะ
นี่ อ๋อนี่ฮะนี่คือของทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ
ไม้กงไม้กวาด ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ที่สน.บางเขน คุณผู้ชมครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ผู้สื่อข่าวช่อง8ของเรา ได้มีการนะฮะพยายามจะสอบถามทางเจ้าตัวด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าเขาเอารถเก๋งคันหนึ่งคุณผู้ชมฮะมาสอบที่โรงพัก โดยการที่เอารถเก๋งมาครั้งนี้ นี่คันนี้เลย
ค่ะ
คันนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับการนำร่างน้องโมเดลขี่และเอาไปฝังที่กำแพงเพชรแล้วโบกปูน
ค่ะ อืม
เขาก็เลยต้องเก็บ DNA เก็บลายนิ้วมือในรถคันนี้เพื่อจะคลี่คลายศพน้องโมเดล
ค่ะ
หลังจากนั้นครับผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามทางเจ้าตัว คุณผู้ชมเชื่อไหมเขาไม่ปริปากบอกสักคำ แต่เขาไปพูดกับตำรวจโดยเขาอ้างว่าผมป่วยผมต้องกินยาแต่คนเราอ่ะมันจะบ้ายังไงก็ตามแต่ที่มันน่าตกใจคือลูกฆ่าศพ
ลูกในไส้เลยอ่ะ
คำถามก็คือแล้วเมียไม่รู้สึกเลยเหรอ
อืม
ที่น่าตกใจไปกว่านั้นตำรวจไปเจอข้อมูลว่าระหว่างที่เอ็มกำลังฆ่าหรือเอาศพเด็ก5คน ไปทิ้งไปฝังไปโบกปูน
ค่ะ
มันจะมีเด็กน้อยวัย12ปีซึ่งก็เป็นหนึ่งในลูกทั้ง10 อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเสมอ
ค่ะ
เหมือนกับโรคจิตลองฟังเสียงตอนที่นักข่าวพยายามจะแหย่ไมค์สัมภาษณ์ดูฮะ
ว่าเราทำ3 ถึง 4 ครั้งในการฆ่าลูกเนี่ยจริงไหม
จริงไหม
จริงไหม เราทำไปเนี่ยเราไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ
รู้สึกผิดไหม
สะทกสะท้านไหมกับการฆ่าลูกตัวเอง
ที่ลูกแท้ๆนะพี่
แล้ว
เราทำทำไมอะฮะ เราทำทำไมรู้สึกผิดแล้วเราทำทำไมอะครับ
เราติดยาเรากินเหล้าไหม
เรา
กินเหล้าไหม
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เหรอฮะ
แล้ว
มีลูกกี่คนมันเกิดจากสภาวะอะไรที่มันคลั่งเหรอ เด็กมันทำอะไรให้เจ็บช้ำใจนะกินยาจิตเวช
อ้างว่ากินยาจิตเวชทำไมต้องฆ่าลูกล่ะมันเห็นลูกเป็นผีหรือเห็นลูกเป็นอื่นล่ะทำไมต้องฆ่าลูก
ตอนเราทำเราคิดอะไรอยู่ครับ
พี่ชัยมานี้
แล้วเราฆ่ากี่เมียเราร่วมด้วยใช่ไหมในแต่ละครั้งที่เรา
ระวัง
ฮะ
ทำคนเดียวไหมพี่
พี่มีกี่เมีย
เดินมาพี่เดินมา ทำมาแล้วกี่ครั้งครับ
เอาง่ายๆเรามีลูกกี่คนก่อนตอนนี้ เรามีลูกกี่คน
สั้นๆเลยอยากจะขอโทษไหมขอโทษสังคมไหมกับสิ่งที่เราทำเนี่ย
อยากจะพูดอะไรกับลูกไหม
เบียดซ้ายไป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 
คุณเอ็มอยากจะบอกอะไรไหมกับการที่ว่าฆ่าลูกตัวเองเนี่ยมันเนื่องจากสาเหตุที่ว่ากินยา จิตเภท อย่างนั้นหรือเปล่า ฮะคุณเอ็ม
เรากินมานานหรือยังครับยาจิตเวชเนี่ยฮะ กี่ปีแล้ว
มากี่ปี
กี่ปีพี่ หลายปี กินแล้วทำไมกินแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้
เดี๋ยวคุยเดี๋ยว
คุณผู้ชมครับแล้วปรากฏว่าจากการตรวจสอบประวัติเนี่ยนะครับของทางด้านของนายเอ็มส่องศักดิ์เนี่ยนะฮะปรากฏว่าทางเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ย เขาไปพบข้อมูลว่าเบื้องต้นเนี่ยมีอาการป่วย
ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับเรียกประชุมด่วนเราเพิ่งมีข่าวใหญ่คือกำนันถูกไหม
กำนันนก
ไปไปมาดันมีข่าวช็อกประเทศอีก
ค่ะ
เป็นไปได้ยังไงฆ่าลูกตั้ง5ศพเนี่ยนะฮะปรากฏท่านผู้บัญชาการเรียกประชุมด่วนเลยคุณผู้ชมฮะแล้วอย่างที่บอกวันนี้ตำรวจก็บอกไม่เคยเจอคดีแบบนี้พลตำรวจโททิติแสงสว่างเรียกประชุมคดีด่วนฮะโดยพอทราบว่ามีเด็กตายถึง5คนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เลยบอกเนี่ยนะครับว่าจากการตรวจสอบการตายของเด็กๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ก็อย่างที่บอกว่ามีด้วยกันทั้ง5คนตอนนี้ก็เลยให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่เขาไปคลี่คลายแล้วก็เก็บหลักฐานว่าศพเด็กแต่ละที่เจอแบบไหนซึ่ง วันนี้ท่านผู้บัญชาการบอกเลยเนี่ยนะครับว่ามันจะต้องมีการพิสูจน์ DNA ด้วยเพราะเนื่องจากพฤติกรรมเนี่ยการลงมือเนี่ยมันมีความซับซ้อนใช่ไหมลูกปัด
ใช่ค่ะมีลักษณะการลงมือคือข่มขืนใจบางส่วนแล้วก็ต้องหาเหตุจูงใจว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันหรือเปล่าจำเป็นที่จะต้องมีการตั้งฝ่ายสืบสวนขึ้นมาแล้วก็รายงานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ต้องยกระดับเป็นคณะทำงานพิเศษด้วยค่ะเพราะว่ามันมีข้อสันนิษฐานที่ต้องพิสูจน์ทราบว่า เด็ก4คนทั้งหมดเนี่ยตายช่วงไหนบ้างแล้วก็ต้องมาเชื่อมโยงกันอีกทำไมบางคนไปอยู่กับญาติหรือบางคนเนี่ยทำไมโดนมาฝังใกล้ๆศาลพระภูมิทำไมบางคนต้องไปทิ้งใกล้ๆกับตรงที่จุดเป็นรถตู้อะไรต่างๆอะค่ะ
หรือไปทิ้งในสวนสาธารณะซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยแตกข้อมูลให้ดูนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือเด็ก4คนมีรายชื่อทะเบียนประวัติมีการแจ้งเกิดถูกต้องนะครับคุณผู้ชมฮะเอาภาพท่านผู้บัญชาการประชุมขึ้นมาด้วยฮะเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ
แล้วประเด็นก็คือ ตอนนี้ตำรวจต้องเร่งสอบปากคำก็คือทางด้านเจษฎา
ค่ะ
เพราะเจษฎาคือแม่เด็ก
อืม
ซึ่งน่าจะมีส่วนรับรู้ด้วยว่า ผัวลงมือฆ่าเด็กยังไง
อืม
ผู้บัญชาการบอกว่าจะเอาทุกคนมาสอบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างไม่ใช่เพียงแค่เมียคนที่1 2 3 4แต่จะเอาพยานแวดล้อมทั้งหมดมาสอบปากคำและที่สำคัญก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดถามว่าเขาอ้างว่ามีอาการป่วยทางจิตตอนที่คุมตัวมาเมื่อกี้นี้นะฮะ
ค่ะ
กรณีนี้จะยังไงเขาบอกว่าต้องไปตรวจสอบสภาพจิตด้วยเพราะอย่าลืมนะครับผู้ชมฮะการที่บอกฆ่าเด็กและป่วยทางจิตมันไม่ได้หมายความว่าทุกเคสจะป่วยนะฮะเพราะบางจุดเนี่ยที่ลงมือฆ่า
ใช่ค่ะ
บางครั้งอาการยังไม่กำเริบอันนั้นเนี่ยอาจจะมีการอำพรางศพซึ่งเดี๋ยวคุณหมอจะเป็นผู้วิเคราะห์ด้วยลองฟังเสียงท่านผู้บัญชาการดูหน่อยฮะ
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ย เพียงศพเดียวที่เราเห็นว่า มีความชัดเจน แต่ในส่วนที่เหลือนั้นนะครับ มีความเชื่อมโยงที่พอจะสันนิษฐานได้ว่า มีหลักฐานที่จะ มีความเป็นไปได้ว่า เห็น ทราบแต่จะใครเป็นผู้ลงมือกระทำอย่างไรงั้นนะเดี๋ยวต้องรอกระบวนการต้องใช้ความพยายามทุกทางดีกว่าอะไรที่สามารถจะแสวงหาพยานหลักฐานได้ทำทุกอย่างที่มี นะครับทุกอย่างที่ทำได้เดี๋ยวว่า รู้ว่าพยานหลักฐานบางอย่างเนี่ยมันสูญหายไปเยอะแล้วแต่ว่า อย่างน้อยเราก็ต้องทำให้มากที่สุดนะครับไม่ทิ้งไปยิ่งช้าไปอีกวันสองวันก็ยิ่งหายไป อะไรที่ทำได้ต้องทำนะครับเราสันนิษฐานนะ ว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงกับคดีนี้ ข้อมูลเนี่ยอยู่ในข้อมูลอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วสามารถเปิดดูได้เลยว่ามีศพทารกอะไรเนี่ย search ดูก็เจอนะครับ แต่ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราไปตรวจสอบในกระบวนการรายงานชันสูตรพลิกศพ
นี่ครับคุณผู้ชมครับและเรากลับมาตรงนี้อย่างที่บอกอันนี้ในส่วนของแม่เด็กเนี่ยนะฮะที่อาจจะต้องถูกเอาผิดด้วย
ค่ะ